สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยมาศเชี่ยวชาญ ตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายบุคคลและธุรการค่ะ ทางฝ่ายนะคะได้รับมอบหมายจากทางผู้บริหารให้ดำเนินโครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ โดยได้จัดสรรพื้นที่ภายในโรงงานนะคะสำหรับทำโครงการดังกล่าวค่ะ ทั้งนี้นะคะทางบริษัทนะคะได้ให้การสนับสนุนโครงการเป็นอย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์พืชนะคะ และอุปกรณ์ทางการเกษตรต่างๆค่ะ โดยฝ่ายบุคคลและธุรการนะคะ ได้มอบหมายให้คุณสุภาค่ะ และคุณกฤษดานะคะ เป็นผู้รับผิดชอบโครงการนี้ค่ะ
สำหรับกิจกรรมที่ได้ดำเนินการ ทางเราได้มีการให้คณะกรรมการสวัสดิการในสถานประกอบกิจการ รวมถึงพนักงานที่ใกล้เกษียณ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้ โดยเริ่มจาก ระยะที่ 1 เริ่มจากการเตรียมดินเพื่อทำการเพาะปลูก โดยนำเมล็ดพันธุ์ต่างๆ ลงในกระบะเพาะปลูก จำพวกพืชผักสวนครัวที่เราได้เตรียมไว้ก่อนลงแปลงเพาะปลูก ระยะที่ 2 การเตรียมดินเพื่อทำการเพาะปลูก ระยะที่ 3 การดูแลพรวนดิน รดน้ำ ให้ปุ๋ย และกำจัดวัชพืช ระยะที่ 4 เมื่อผักโตเต็มวัย จะทำการเก็บเกี่ยวผักต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผักกวางตุ้งฮ่องเต้ พริกจินดา ผักสลัด ต้นหอม ผักบุ้ง ขึ้นฉ่าย มะเขือเทศ และอื่นๆอีกมากมาย รวมไปถึงพืชพันธุ์ประเภทไม้ยืนต้นได้แก่ ต้นแค ต้นมะม่วง ต้นกล้วย มะรุม กอไผ่ แก้วมังกร มะละกอ มะยม ขนุน และมะม่วงหาวมะนาวโห่ นอกจากนี้เรายังเลี้ยงปลาน้ำจืดหลากหลายชนิดได้แก่ ปลานิล ปลาสวาย และปลาช่อนเป็นต้น ซึ่งได้ทำการเลี้ยงในสระน้ำณศาลากลางน้ำของบริษัท
สำหรับประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการนี้นะครับ ก็คือพนักงานเราจะได้ลดละค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับ เนื่องจากว่าผลผลิตทางบริษัทเนี่ย ได้จำหน่ายในราคาที่ต่ำกว่าราคาท้องตลาดนะครับ นอกจากนี้ก็ยังได้รับความรู้เพื่อนำไปต่อยอดในพื้นที่ของตนเองได้นะครับ แล้วก็รายได้ที่ได้จากผลผลิตนะครับ พวกเราก็นำไปต่อยอดกับโครงการอย่างเช่น ซื้อเมล็ดพันธุ์พืช พันธุ์ปลาแล้วก็อาหารปลาครับผม